ท่าที่สามครับ
ตุ๊ด
ลง
เดี๋ยวขอท่าตุ๊ดอีกที เดี๋ยวขอท่าตุ๊ดอีกที เฮ้ย
แรงกว่า
มาเยอะว่ะ
เยอะ
อายเลยอะสู้ไม่ได้เลย
อายไหมล่ะ
แต่ขอท่าตุ๊ดอีกที
ไม่ยอมไม่ยอมเอาใหม่เอาใหม่ขอท่าตุ๊ดอีกทีนึง แพ้อันนี้มาจาก inner ล้วนๆแพ้เลยแพ้
โอเค
โอเค กติกาอะไรชนะอะไรบ้างพี่
บอกนิดหนึ่ง นะคะพระต้องชนะผี เพราะว่า
ผีกลัวพระ
และนะคะผีต้องชนะตุ๊ดเพราะ
ตุ๊ดกลัวผี และ
ตุ๊ดชนะพระเพราะ
พระกลัวตุ๊ดนะ
ปากกำเนาะ ทำไมพระถึงกลัวตุ๊ดอ่ะ
เพราะว่าพระเฮ้ย เอาใหม่ใหม่ทวนท่าแรกอะไรครับ
ขอท่าแรกอ่ะทุกคนทำหน้าหันหน้าไป เอาท่าพระ
พระ
พระผี
พระผี
แลบลิ้นด้วย
แล่แล่แล่
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย แลบลิ้นด้วย
อุ้ยฟันหายด้วย ฟันหายไปไหนอะ รีบจัง
ไม่ได้รีบ มาน้อง
โอเคแล้วก็ท่าสุดท้ายท่าตุ๊ดท่าตุ๊ด นี่ตุ๊ดล้วนเลย ไอ้ดังกว่าใครเลยอ่ะไอ้ดังกว่าใครมากเลยอ่ะโอเคอันนี้ถอยหลังก่อนเอาหัวหน้าทีมไปข้างหน้าใช่ไหมหัวหน้าทีมคนแรก หันหน้ามานี่คือหน้าตวัดเลยนะขยับมานิดนึง ขยับมานิดนึง
อย่าลืมต้องค้างท่าไว้ด้วยนะค้างท่าไว้ค้างท่าไว้ค้างท่าไว้ทำท่าไหนค้างไว้ด้วย
โอเค ทำท่าค้างไว้ค้างไว้อ่ะออกอะไรออกอะไร
หนึ่ง สอง สามเฮ้ย ตุ๊ดกับตุ๊ดเจอกัน
ตุ๊ดกับตุ๊ดเสมี
เสมีเหรอ
เสมอ
ตุ๊ดกับตุ๊ดเจอกันก็ทำอะไรกันไม่ได้
ตุ๊ดกับตุ๊ดเจอกันก็
ไม่แซ่บไม่แซ่บ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แซ่บไม่แซ่บ
ไม่แซ่บไม่แซ่บ
แซ่บแซ่บไป
เอาไป
เอามา
ตุ๊ดกับตุ๊ดเจอกันแล้ว
หนึ่ง
สอง
สาม
พระกับพระเจอกันนั่งสวดกันเถอะมา
แล้วพระกับพระเจอกันเสร็จชี้หน้า
ไม่พระกับพระเจอกัน
บาปกรรม หาว่าพระเป็นตัวด้วย
เอาละตอนนี้นรกก็กินไปครึ่งหัวแล้วโอเคแล้วเอาใหม่นะ
งั้นเดี๋ยวเราวนนะวนให้ลูกทีมออกมาบ้างนะวนเลยดีกว่าวนเลยทีมไหนใช่ไหมน้องแบมตื่นเต้น กองจะรัวไปไหน
ลองเหมือนจะแจกรางวัลสัก10 ล้านอ่ะนะ
หนึ่ง สอง สามเอ้
ตุ๊ดกับผีเจอกัน
ตุ๊ด
ตุ๊ดกลัวผี
กลัวผี
ตุ๊ดกลัวผี
2 1 2 0 2 0
2 คะแน น อ่ะ
ค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะ
กดดันไหมกดดันไหม
กดดันนะ
กดดันไหม ฉันว่ารอบนี้สีแดงต้องออกมาเป็น
เได้ยินไหมแพ้ไล่ออกนะ
สองอย่าง นี่หยุด พร้อมไหมพร้อมไหมสีเขียวดูไม่กดดันชิวๆสบายชิวๆ
กดดันกดดัน สีเขียวไม่สบายสบายฉันสบาย เพราะฉันมีพัดลมอยู่ตรงนี้ฉันสบาย
ฉันสบายฉันเย็นเย็นเอาพร้อม
หนึ่ ง สอง สาม
ผีชนะ
ชนะ
2-1 2-1มา
แพ้ไล่ออกแล้วถ้าชนะให้อะไรอ่ะ ไอโย ที่เดิมโอเคการกลับมาเจอกันของนางแมวน้อย
และ
แล้วก็สาวสวยของเรา
น้องเน ส อะไรอะ
ขวัญใจของแสงสว่าง
ไบรท์เหรอ
Yeah
อ๋อ yeah
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่แคท
ฉันนับนานแล้วนะหนึ่งหลายหนึ่งนะ
เดี๋ยวสิแต่แคทก็รักโลกนะ
อะไร อ๋อเหรอเหรอเหรอ เอาเขาเป็นคนรักโลก อันหนึ่งสองสาม
สอง สาม ผีเจอผีทำไมวะ
ผีเจอผี
ผีเจอผีทำไมพี่ ฮะ
ตบกันตบกัน
นี่จะตบพี่หรือจะอะไรเอาไปเอาไป
อีกทีอีกที หนึ่งเขาออกหวยใหม่อีกทีนึงนี่ อีกที
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
เดี๋ยวดิ พระกับผี
พระกับตุ๊ด
เอาพระกับตุ๊ดเหรอเมื่อกี้อ๋อ
พระกับตุ๊ด
ตุ๊ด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 
ตุ๊ดก็เลยชนะไป2-2เสมอกันค่ะ
สองสอง คนสุดท้ายจะส่งใครมาหรือจะเอาหัวหน้าทีม
ส่งมา
คู่นี้ถ้าออกมาเหมือนนี้นะจะผลักลงสระน้ำแล้วนะขี้เกียจรอแล้วนะ
มา แรงอ่ะ
หนึ่
พร้อมแล้
ง
ว
สอง สาม
เมื่อกี้หนูท่าอะไรลูก
ต้นตัวผี
โอ๊ย
อ้าวเหรอเน้นชนะแล้วต้นตัวผี
ผีไงตุ๊ดกลัวผี แจกเลยค่ะแจกให้ลูกทีมเลยค่ะคนละตัว
เย
ตรงกลางเลยลูกตรงกลางเลย
้ เย้
ต่อไหมต่อไหมสักเกมไหม
ต่อไหม พูดแล้วแปลว่า
เป็นคำอุทานภาษาอีสาน
แปลว่า
มันไม่มีอ๋อมันเหมือนแหมเฮ้ย
แล้วแม่เฮ้ยแปลว่าอะไร
ไม่
เอาว่าไอ้ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ออกเสียงที่ถูกต้องคือ
ขอสำเนียงด้วย
คุณแล้วคุณแล้ว
พูดแล้ว
คุณแล้ว
พูดแล้วเถอะพูดแล้ว
บ้าอยู่ในบ้าน
สี่เราเองเราเล่นด้วย
ไม่ แค่นี้เหนื่อยไม่พอหรอก สี่คนนะลูก แพ้เขาไป
มาลูกชิ้นกันไหม
เราก็ดีเหมือนกันสีเขียวทำไมสีเขียวไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
สีเขียวเป็นไรเนี่ย
สีเขียวเป็นไรอ่ะไม่ขึ้นมาเลย
มีเรื่องสองอย่างระหว่าง